สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลโบวี่อีกแล้วนะคะ ที่คูโบต้าบ้านดุงค่ะ ค่ะวันนี้นะคะโบก็จะพาลูกค้านะคะอ่ามาดูโปรโมชั่นรถ แอล ห้าสิบ บุ้งกีกันนะคะค่ะ ว่าโปรโมชั่นจะดีขนาดไหนนะคะค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็น แอล ห้าสิบ บุ้งกี่ เอส พี นะคะค่ะ รถรุ่นนี้นะคะก็จะใช้ในงานตักมันตักข้าวนะคะค่ะทำไร่ทำนาทำสวนคือได้หมดเลยนะคะค่ะในรถคันเดียวเนาะจ้ะใช้ในงานตักก็ได้จ้ะ ค่ะ ค่ะรถรุ่นนี้นะคะโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ เราจะก็จะรับรถกันอยู่ที่ หกหมื่น บาทจ้า สามารถผ่อนนานสูงสุดได้ เจ็ด ปีนะคะ ค่ะค่างวดนะคะก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะคะ แล้วก็จะมีงวดย่อยอีกเดือนละ สองพัน นะคะจ้ะ ค่ะรถรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นตัว เอส พี อ่า ประสิทธิภาพที่เพิ่มมาจากตัว ดี ที นะคะ ก็คือจะสามารถรองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้นะคะ แล้วก็กล่องเครื่องมือก็ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็มีที่จับด้านขวาตรงนี้นะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาจ้ะ แล้วก็มีที่วางขวดน้ำนะคะ มีที่ปล่อยสัญญาณไฟ สามารถ อ่า ชาร์จแบตได้ เสียบฟังเพลงได้นะคะจ้ะ ค่ะ ถ้า อ่า ที่ร้านนะคะ ก็จะมีทั้งรถขุด รถตัก รถคีบนะคะ แล้วก็รถเกี่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองที่ร้านเราก็มีนะคะค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจเป็นรถ แอล ห้าสิบ เอส พี บุ้งกี่คันนี้ หรือว่ารถรุ่นไหนๆนะคะ ก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามที่โบวี่ได้ค่ะ ที่ร้านนะคะก็จะสามารถผ่อนดาวได้นะคะ ซื้อสดผ่านธกสได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ทางร้านเราก็รับตีเทิร์นนะคะ แล้วก็ให้ราคาสูงด้วยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะนำรถคูโบต้าเก่านอก หรือว่ารถยี่ห้ออื่นมาตีเทิร์นนะคะ ทางร้านก็รับเทิร์นแล้วก็ให้ราคาสูงจ้า ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจเป็นรุ่นนี้ก็โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า ค่ะ ค่ะ เอกสารในการยื่นเรื่องนะคะ ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ใช้แค่สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน คนซื้อคนค้ำแค่นั้นจ้า ช่วงนี้โปรโมชั่นดีๆก็มีมากมายนะคะค่ะ ลูกค้าก็รีบโทรมาจับจองกันนะคะ ค่ะ งั้นคลิปนี้โบวี่และก็คูโบต้าบ้านดุง ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย